ใครที่ใช้กล้อง Medium Format นะครับ อย่าง Fujifilm จี เอฟ เอ็กซ์ เนี่ย แล้วอยากได้ภาพแบบกว้างมากๆนะครับ ระดับแบบ Super Ultra Wide อะไรเงี้ย ระดับ สิบสอง มิล สิบเอ็ด มิลของ Full Frame นะครับ ในขณะที่ภาพแบบไม่เอียง ไม่ล้ม ไม่ลู่ ไม่โค้งอะไรเงี้ยนะครับ เลนส์ตัวนี้คือคำตอบเลย Laowa สิบห้า มิล f สี่จุดห้า Shift Zero D ครับ ใครที่ใช้ Fujifilm จี เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันมีเลนส์ Ultra Wide จากค่าย Fujinon อยู่แค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือ จี เอฟ ยี่สิบสาม มิล เอฟ สี่ ซึ่งมุมการรับภาพประมาณ หนึ่งร้อย องศานะครับ ถ้าอยากได้ภาพกว้างกว่านี้นะครับ ก็จะมีเลนส์ Laowa สิบเจ็ด มิล เอฟ สี่ ซึ่งมุมรับภาพเนี่ยเทียบเท่าเลนส์ สิบสี่ มิลของกล้อง Full Frame แต่ถ้าจะเอากว้างสุดๆ ถ่ายตึกแล้วไม่ลู่ไม่ล้มนะครับ ถ่ายวิวได้ตรงเหมือนตาเห็นเนี่ยก็ต้องตัวนี้นะครับ Laowa สิบห้า มิล เอฟ สี่จุดห้า Shift Zero D นะครับ มุมการรับภาพประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา เทียบเท่ากับเลนส์ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า มิลของกล้อง Full Frame นะครับ แต่ว่าอะไรคือเลนส์ Shift เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังก่อน เลนส์ Shift คือเลนส์ที่สามารถขยับมุมรับภาพได้นะครับ มันจะมีมุมการรับภาพด้านหน้าเลนส์ มีมุมภาพที่ท้ายเลนส์ที่กว้างมากๆนะครับ ทำให้ Circle Image เนี่ยมีขนาดใหญ่มาก เมื่อ Circle Image ใหญ่นะครับ มันก็สามารถขยับตำแหน่งภาพไปมาได้โดยไม่ติดขอบดำ มุมรับภาพด้านหน้าก็จะขึ้นกับขนาดเซ็นเซอร์ที่มารับภาพนะครับ ใช้เซ็นเซอร์ใหญ่มุมก็จะกว้าง ใช้เซ็นเซอร์เล็กมุมก็จะแคบลง ตัวเลนส์ Shift เนี่ยจะมีกลไกให้ชุดเลนส์เนี่ยสามารถขยับตำแหน่งไปขึ้นลงซ้ายขวาเพื่อควบคุมมุมภาพ แล้วเราจะขยับเพื่ออะไร ปกติเวลาเราถ่ายตึกสูงโดยใช้เลนส์มุมกว้างมากๆนะครับ แล้วเราอยู่ที่ต่ำเนี่ย พอเงยกล้องขึ้นนะครับ เพื่อเก็บภาพให้หมดเนี่ย มันจะเกิดการลู่เข้าของตึก เรียกว่าเกิด perspective distortion นะครับ เกิดจากการที่วัตถุนะครับ มีระยะใกล้ไกลจากแนวระนาบเซ็นเซอร์ ทำให้ฐานตึกที่อยู่ใกล้เนี่ยดูใหญ่ ยอดตึกที่อยู่ไกลเนี่ยดูเล็กนะครับ ทำให้เกิดการลู่ขึ้นมา ถ้าไม่อยากให้ลู่นะครับ ก็ต้องตั้งกล้องให้ระนาบวัตถุขนานกับระนาบเซ็นเซอร์ มันก็จะทำให้อาการลู่เนี่ยฮะตีบเข้าเนี่ยหายไป แต่ว่าภาพเนี่ยมันจะตัดส่วน เราก็ขยับตำแหน่งเลนส์นะครับ โดยการขยับขึ้นหรือลงหรือไปซ้ายไปขวาเงี้ยนะครับ เพื่อให้ส่วนที่ขาดเนี่ยมันกลับคืนมา ก็จะได้ภาพที่ต้องการ นอกจากการขยับเพื่อแก้ perspective แล้วนะครับ เรายังสามารถใช้เลนส์ shift เนี่ยในการถ่ายภาพพาโนรามา โดยการเลื่อนภาพไปซ้ายไปขวาหรือบนล่างแล้วเอาภาพมาต่อกันได้อีกด้วยนะครับ โดยภาพที่ได้เนี่ยมันจะไม่โค้งเพราะมันจะไม่มีการหมุนกล้องนะครับ ซึ่งอันนี้คือข้อดีของ Laowa สิบห้า มิล เอฟ สี่จุดห้า Shift Zero D ตัวนี้เลย เรามาดูรายละเอียดของเลนส์กันนะครับ ตัวเลนส์ Laowa สิบห้า มิล เอฟ สี่จุดห้า Shift Zero D เนี่ยนะครับ จะใหญ่กว่า Laowa ตัว สิบห้า เอฟ สอง อยู่พอสมควรเลย เพราะว่าจริงๆเนี่ยเลนส์ตัวนี้มันก็คือเลนส์มุมกว้างระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาที่ใช้กับ Medium Format ได้นะครับ ขนาดเลนส์เนี่ยสูง หนึ่งร้อยสาม มิล หนัก ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้ากรัมนะครับ ตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็นเมาส์ Canon อี เอฟ กระบอกเลนส์เป็นโลหะทั้งหมด เน้นความแข็งแรงมากๆนะครับ พวกรอยต่อช่องว่างต่างๆชิดมาก ฝาครอบหน้าเลนส์เป็นฝาแบบพิเศษนะครับ แบบครอบล็อกด้วยเขี้ยว ทำจากโลหะนะครับ แข็งแรงหายห่วง ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหล่นหายนะครับ แต่ว่าถ้าไปวางแล้วลืมเนี่ย อันนี้ช่วยไม่ได้ เลนส์ชิ้นหน้านะครับ มันจะนูนออกมาค่อนข้างมากประมาณสักสองเซนได้ ไม่มี hood นะครับ เพราะฉะนั้นระวังการตกกระแทก การขูดขีด การวางอะไรพวกนี้นะครับ เวลาไม่ได้ใช้เลนส์เนี่ย แนะนำให้เอาฝาครอบไว้ทุกครั้ง ด้านหน้ามันจะมีตัวอักษรแสดงรุ่นของเลนส์เอาไว้นะครับ ตรงนี้จริงๆเนี่ยผมไม่อยากให้มีตัวอักษรสีขาวสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเวลาใช้ฟิลเตอร์แล้วถ่ายย้อนแสงเนี่ย มันจะสะท้อนตัวอักษรไปที่ฟิลเตอร์แล้วไปกดในภาพได้ ถัดมาเป็นวงแหวนโฟกัสภาพนะครับโฟกัสใกล้สู่ ศูนย์จุดสอง เมตรนะครับ มีสเกลบอกระยะชัดลึกมาให้ วงแหวนปรับช่องรับแสงแบ่งเป็นคลิกและหนึ่ง stop นะครับ เป็นแบบกลไก ปรับช่องรับแสงได้ละเอียดแบบไม่มีขั้น ถัดมาเป็นวงแหวน shift ภาพนะครับ เวลา shift กระบอกเลนส์มันจะขยับขึ้นลงนะครับ ระยะเท่าไหร่ดูที่สเกลเอา แล้วก็ล็อกตำแหน่งไว้ทุกครั้งนะครับ ปุ่มล็อกการ shift ปุ่มล็อกนี้เนี่ยจะถูกล็อกจากภายในนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ต้องห่วงว่ามันจะหลุดหาย ต่อมาเป็นปุ่มล็อกการหมุนเลนส์นะครับ เราสามารถกดปุ่มแล้วหมุนเมาส์เลนส์ได้รอบนะครับ ทำให้เราสามารถ shift ไปด้านข้าง หรือจะขึ้นบนลงล่าง ไปซ้ายไปขวาอันเนี้ยได้นะครับ มาดูที่พวกเราอาจจะกังวลกันบ้างนะครับ ก็คือเรื่องน้ำและความชื้นเนี่ยจะเข้าทางกลไกระบบ shift ได้ไหม ถ้าดูจากกลไกภายในนะครับ จะเห็นว่าเลนส์ทั้งก้อนเนี่ยถูกซีลเอาไว้หมดนะครับ ด้านหลังไม่มีช่องให้ฝุ่นและความชื้นเข้าได้นะฮะการขยับเนี่ยจะเป็นการขยับกระบอกเลนส์เท่านั้นเอง ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องไปกังวลว่าฝุ่นละอองความชื้นจะเข้าทางกลไกนี้นะครับ ถ้ามันมามันจะไหลลงไม่ได้ไหลเข้า ส่วนอื่นๆก็ดูชิดแน่นหนามาก ถ้าใช้งานในสภาพแย่ๆจริงควรเอาผ้าหรือพลาสติก คลุมเอาไว้หน่อยนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้ว
ตอนนี้เรารู้วิธีการใช้เลนส์ สิบห้า เอฟ สี่จุดห้า Shift Zero D ตัวนี้กันแล้วนะครับ ว่าเราใช้เลนส์ Shift กันยังไง เดี๋ยวไปลองทดสอบคุณภาพด้านออปติกกัน
ที่ช่องรับแสงกว้างสุดเนี่ยภาพคมชัดใช้ได้เลยนะครับ ไม่ถึงกับกริปแบบตัว จี เอฟ ยี่สิบสาม ขอบภาพมีอาการฟุ้งเล็กน้อยนะครับ อันนี้ทำได้ดีกว่าที่คาดนะครับ ค่าสีเนี่ยไม่เยอะนะครับ แก้ไขได้ไม่ยาก เมื่อหรี่ช่องรับแสง เอฟ แปด ซึ่งน่าจะเป็นช่องรับแสงที่ได้ใช้งานบ่อยนะครับกลางภาพคมชัดดีมากนะครับ ส่วนขอบภาพเนี่ยก็คมชัดขึ้นมาอยู่ในระดับที่ดีมากด้วยเช่นกันนะครับทำได้ขนาดนี้นะครับ ถือว่าเก่ง อย่าลืมว่านี่คือเลนส์หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา ซึ่งใช้กับ Medium Format นะครับ อาการมืดที่ขอบภาพไม่มากนะครับ สามารถแก้ใน RAW ได้ง่าย ส่วน Distortion ต่ำมากนะครับ มีลักษณะป่องเข้า สามารถแก้ใน RAW ได้ไม่ยากเหมือนกัน flare มีบ้างนะครับ ถ้าเจอแหล่งกำเนิดแสงอัดเข้ามาในแนวเฉียงนอกขอบภาพนะครับ อาจจะต้องมีการช่วยกัน flare กันบ้าง โดยใช้มือหรือใช้กระดาษดำป้องไม่ให้แสงเข้าหน้าเลนส์นะครับ การ shift ตำแหน่งเซนเซอร์เนี่ยสามารถ shift ไปได้ หก มิลนะครับ เมื่อใช้กับ จี เอฟ เอ็กซ์ แบบไม่ติดขอบมืด ผมใช้งาน Laowa สิบห้า Shift ตัวนี้นะครับ กับ จี เอฟ เอ็กซ์ ห้าสิบ เอส ทู ตอนที่ไป ทำรีวิว ห้าสิบ เอส ทู นะครับ เพราะฉะนั้นภาพมันจะใกล้เคียงกันนะครับ ภาพชุดเดียวกันที่ใช้กับรีวิวของ จี เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ภาพชุดแรกเนี่ยเป็นห้องพักของที่ The Cliff อ่าวนาง ห้องแรกเนี่ยมันจะกว้างหน่อย พอใช้ Laowa สิบห้า Shift Zero D ตัวนี้เนี่ยมันทำให้ห้องดูกว้างขึ้นอีกเยอะมากเลย รู้สึกว่าโหทำไมห้องมันกว้างขนาดนี้ ถ่ายง่ายมากสบายมากๆ สังเกตว่าเส้นแนวดิ่งเนี่ยไม่มีล้มเลยนะครับ แล้วก็มี distortion น้อยมาก เมื่อขยายภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเห็นรายละเอียดที่ดีนะครับ แล้วก็สามารถดึงส่วนมืดโดยไม่เกิดภาพหลอนมากวนด้วย แฉกดวงไฟทำได้สวยนะครับ เป็นอะไรที่แบบชอบมากๆ happy สุดๆ ที่ได้เลนส์กว้างๆ ไม่บิดเบี้ยว แล้วก็ไม่ต้องแก้ perspective ให้วุ่นวายที่ซอฟต์แวร์แต่ว่าสิ่งที่ระวังคืออย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือจะมีแสง flare จากดวงไฟค่อนข้างเยอะหน่อย ถ้าอยู่นอกแหล่งกำเนิดแสงเราสามารถกันออกนอกเฟรมได้ แต่ถ้าอยู่ในเฟรมเนี่ยนะครับ มันเกิด flare ขึ้นมาอันนี้ต้อง retouch สถานเดียว ผมลองถ่ายภาพกลางคืนก็ให้ภาพที่ดีมากนะครับ ส่วนดำมี contrast ดึงขึ้นได้ง่าย แฉกสวยงาม แล้วก็สีสันขึ้นดีใช้ได้เลย ผมมาที่วัดนี้หลายครั้งนะครับ มีมุมที่ถ่ายไม่ได้เพราะว่าเลนส์กว้างไม่พอเนี่ยหลายมุมเลย มุมแรกเนี่ยคือมุมทางด้านหน้าตรงทางเข้าเนี่ยผมอยากเห็นพระธาตุกับกรอบประตู แล้วก็ได้แสงสะท้อนพื้นด้วย ทุกทีถ่ายมุมนี้เนี่ยมันกว้างไม่พอนะครับ ผมตั้งกล้องแนบพื้นเพื่อเอาเงาซ้อนนะครับ ด้านบนจะขาดไปเยอะเลยนะครับ จากนั้นก็ shift ภาพขึ้น ก็สามารถได้ด้านบนกลับมาได้ได้เงาสะท้อนด้วยนะครับ ได้เจดีย์เต็มองค์ด้วยได้มุมที่ต้องการแบบสบายๆเลย ระหว่างการ shift กับการถ่ายมากว้างๆ แล้วมาแก้ที่ซอฟต์แวร์นะครับ บอกเลยว่าแก้ที่เลนส์เนี่ยดีกว่ามหาศาลนะครับ อย่างแรกก็คือภาพไม่ผิดส่วน ภาพไม่ตัดส่วน ความละเอียดไม่หาย ความคมชัดไม่ drop นะครับ ผมเข้าไปที่ระเบียงด้านในนะครับ ตรงที่เป็นมุมฉากนะครับ ตรงนี้สามารถตั้งกล้องให้เห็นทางเดินทั้งซ้ายทั้งขวาได้ในภาพเดียวกันนะครับ เป็นอะไรที่กว้างแบบสะใจมากๆ ขอบภาพจึงจะบิดนิดนึงนะครับ ซึ่งเป็นธรรมชาติของเลนส์มุมกว้างแบบ rectilinear นะครับ คืออะไรที่ใกล้กล้องมันจะดูใหญ่กว่าอะไรที่ไกลกล้อง เพราะนั้นอะไรที่มันเป็นทรงนะครับ มันจะมีการบิดที่บริเวณขอบภาพ เป็นธรรมชาติของเรื่อง optic นะครับ อันนี้ ปกติถ้าไม่ตั้งกล้องติดพื้นไม่ใช้เลนส์กว้างๆนะครับ โอกาสที่จะได้ทั้งพระธาตุทั้งเงาสะท้อนเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยจริงๆนะครับ อันนี้เนี่ยได้ทั้งหมดแถมภาพตรงไม่ต้องไปแก้อะไรเลย ส่วน flare ในการใช้งานกลางวันอย่างที่บอกก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ ยกเว้นในบางจังหวะเท่านั้นเองอาจจะต้องใช้มือหรือกระดาษดำบังช่วยหน่อย เป็นจังหวะที่แบบ มีแหล่งกำเนิดแสงยิงเข้ามาที่ตัวเลนส์แต่ว่าไม่อยู่ในภาพนะครับ มันก็จะมีบ้าง จะมีเรื่องความคลาดสีเวลา shift ภาพเยอะๆนะครับ เราอาจจะเจอความคลาดสีมากขึ้นที่ขอบภาพ มันจะแก้ยากหน่อยนะครับ เพราะว่าตัว center ของภาพเนี่ยมันไม่อยู่ตรงกลางแนว optic นะครับทำให้ความคลาดสีที่ขอบภาพในแต่ละมุมเนี่ยมันคลาดไม่เท่ากัน
ถ้าให้สรุปนะครับ เลนส์ Laowa สิบห้า มิล เอฟ สี่จุดห้า Shift Zero D ตัวนี้เนี่ย เป็นเลนส์ที่แบบลงตัวมากๆกับ Fujifilm จี เอฟ เอ็กซ์ นะครับ อย่างแรกคือมันมาเสริมจุดอ่อนที่ว่ามันไม่มี Ultra Wide นะครับ เราสามารถ ถ่ายรูปแบบมุมเกือบเกือบหนึ่งร้อยสามสิบ องศาได้สบายๆ แถมยัง shift ได้อีกประมาณ หก มิลนะครับทำให้เราถ่ายรูปแบบคุม Perspective ได้ดีนะครับ ตัวเลนส์แข็งแรงบึกบึน แล้วก็ประกอบเนียนนะครับ ไว้ใจได้อันนี้ ส่วนในเรื่องของคุณภาพถือว่าผ่านสบายๆนะครับ อาจจะไม่ได้ที่สุดแต่ว่าโอเคมากนะครับ ถามว่ามีจุดที่น่าปรับปรุงไหมก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างแรกคือถ้ามี hood มาให้สักนิดหนึ่งนะครับ ก็จะดีมากนะครับ ใครที่ใช้เลนส์ตัวนี้อาจจะต้องปรับตัวนิดนึง ระวังนิดนึง เพราะว่าหน้าเลนส์มันนูนนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยใช้หน้าเลนส์นูนขนาดนี้ ทุกครั้งที่จะเคลื่อนที่นะครับ ปิดฝาหน้าเลนส์นะครับ เพราะฉะนั้นเผื่อไปโดนอะไรนะฮะ อันนี้ก็จะช่วยให้เราใช้งานเลนส์ตัวนี้ไปได้ตลอดรอดฝั่งนะครับ อันที่สองก็คือมันอาจจะมี flare เข้ามากวนบ้างนะครับ เพราะว่าหน้าเลนส์มันนูนมากนะฮะ มันจะรับทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาหมดเลย เพราะฉะนั้นสังเกต flare ดีๆ อาจจะต้องกันนิดหนึ่งนะครับในบางในบางจังหวะนะฮะ มีเรื่องของตัวอักษรที่หน้าเลนส์นะครับ ที่มันอาจจะสะท้อนแสงเข้าไปเวลาเราใช้ฟิลเตอร์ที่อาจจะ coat ไม่ได้แบบสุดยอดอะไรเงี้ย มันอาจจะสะท้อนกลับมานะครับ เห็นตัวอักษรก็เอาปากกาสีดำถมมันก็เท่านั้นเองไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ manual focus เรื่องไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าเราไม่ได้โฟกัสเร็ว เราถ่าย landscape อยู่แล้วนะครับ ถ้ามี auto focus มันจะใหญ่หนักแล้วก็แพงขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ ซึ่ง no need ไม่ได้ต้องการนะฮะเลนส์ ultra wide ขนาดนี้ ส่วนเรื่องของการเป็น manual aperture นะครับ ก็จริงๆ ถ้ามันเป็นอิเล็กทรอนิกส์ได้มันก็ดี แต่ว่ามันก็คงจะ ทำให้เลนส์ตัวใหญ่แล้วก็แพงขึ้นอีกนะครับ เอ่อก็ไม่ได้จำเป็นมาก เพราะเราถ่าย landscape เราไม่ได้รีบอยู่แล้วนะครับ ที่เหลือก็ถือว่าโอเคนะครับไม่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 ใช้งานมา เอ่อเป็นเดือนเนี่ยไม่ได้เจออะไรที่แบบ รู้สึกว่ามันผิดปกตินะครับ แต่สิ่งที่happy มาก ๆ ก็คือมาให้คุณภาพที่ดี ในขณะที่มุมการรับภาพมันกว้างมาก ๆ ใครที่ใช้ จี เอฟ เอ็กซ์ แล้วชอบถ่ายแบบ ultra wide ตัวนี้ต้องมีเลยนะครับ บอกเลยต้องมีต้องจัดจริง ๆ นะครับ แล้วมันไม่แพงด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากรู้ว่าให้เวลาใช้บน full frame เป็นยังไง ก็เดี๋ยวจะมีรีวิวออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ แต่บอกเลยเลยว่าใช้กับ medium format อย่าง จี เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยยังผ่านเลยนะครับ ใช้กับ full frame นี่สบายมากนะฮะก็รอติดตามกันต่อนะครับ